ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมกันมาที่อำเภอเพ็ญล่ะครับ มาชมแผงลอตเตอรี่นะครับ ว่ามีจักแผง ขายกันอยู่หม่องใดเนี่ยครับอันนี้เป็นกลางตลาดอำเภอเพ็ญครับ เป็นสามแยกนี่แหละครับ อ้าวชมลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่หนึ่งมีอยู่บ่แม่อยู่นี่
โอ้ตัวใดน้อเนี่ย อยู่ในนี่ล่ะค่ะบ่รู้ว่าเลขใดสุดใด
<laughs> เออเออมีคนถือจากคนบ่แม่
มีตัว
ที่แล้วๆมาถือกันบ่
แมน
เอออ้าวมีสองแผงครับผม เอาผู้ใดมักตัวใดมาเลือกเอาเด้อครับเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
จ้า
ถือเด้ งวดก่อนถือจังหวัดนี่อันนี้งวดก่อนถือจังหวัดหนึ่งนี่
เอาตัวใดละแม่ หนึ่งแปดหก
เออ
โอ้งวดก้อนแม่ก็ถือบ่
<laughs> ถือ
เอองวดนี้เอาขอให้โชคดีเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
หนึ่งแปดหกเอาเลขแปดดังด้วยล่ะ
<laughs> ดัง
เลขใดน้อเนี่ยที่ได้
หนึ่งแปดหก
ตาม สอง
ไอ
เอาโลดค่ะ
ครับผม
สวัสดีเด็ก ตอน
เข้ามาตัวใดแม่ฮะ
อันนี้นี่ เด็กมาหกกับเด็กมานั่นแปดกับเจ็ดเนี่ย
แปดกับเจ็ดมาตัว
จ้ะจ้ะ
เขายืนยันแปดแปดหลักเออเจ็ดหลักหน่วยได้แม่วันนี้
จ้าจ้าอ๋อ
เลขบนไปเจ็ดหลักหน่วย
เออ
ลูดเลยผมที่บอกให้
เออ
เออ เลขเลขล่างเขาว่าห้าหลักหน่วย
เลขล่างก็ถือได้บางหนึ่งค่ะ
อืม
ถือสองสองแต่ว่างวดนี้มัน
ถึงสองสอง บน
อ่าแต่ว่างวดนี้มันจะออกเป็นพันเนื้อหัดมันถึงมีหาหาเนี่ย
เอามันที่เผาหา
อ่าเป่าหางมันเนี่ยแต่ว่าบ่ทันได้ซื้อ
อืม ระวังสองระวังสองหากับสามหาด้วยแม่
จ้า
เออ
วันนี้ตีวันนี้นะตีพ่อ
ครับ เลขสามหาดังด้วยแม่เด้อ
เมนเมนอยู่
เออสองหากระดัง
อะไรแม่
<laughs> เอาไปแม่เอาตัวใด
เอาบ่มีหาสาม
เอารางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเด้ออ่าขอบคุณหลายๆแม่ครับผม
หาสามบ่มีมีสามหาเนี่ยเนี่ย
อืม
มาแล้วถึงมาแล้ว
อ่ามาเบิ่งช่องมาเบิ่งอ่า ของแม่เล็กครับบ้านนี่ อันนี้เป็นแผงแม่เล็กเด้อครับเด้อ ไปใส่บัวผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้
อยู่นี่ละที่เอาตัวไหนก็เอาโลด
อ้าวมาแล้วบ่แม่
ที่เอาตัวไหนก็เอาโลด
<laughs> ที่เอาตัวใดก็เอาโลดอะสิ
เออมักตัวไหนก็เอาโลด
เอาคุณแม่ยืนยันดูว่านี่มาตัวใด
สองกับแปด
สองกับแปด
เออ
กับแปดกับสองคือเก่าแม่นบ่
แมนกลับกันอยู่นี่ละ
เฮ้ยบ่แปดกับสองกับสองกับแปดคุณแม่ว่าเอาเลขแม่ชอบเขาหลักสิบนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายฟังให้ดีครับ งวดก่อนคุณแม่ให้หกกับหนึ่ง เข้าหนึ่งหลักสิบหนึ่งเก้าล่างโอ้คุณแม่อัศจรรย์นี่เนาะเลขคุณแม่นี่เข้าสู้งวด
เข้าถึงวัด
แต่ แต่ผมฟังวันนี้บ่พลาดจักงวดได้แม่
แม่น บางอย่างก็เข้าบนเข้าล่างเหรอ
เออแต่ว่าเข้าล่างมานี่สี่งวดแล้วเนาะ
อืม
เข้าแต่หลักสิบเบิ้ลเนาะ
แม่น
เออเจ็ดกับสี่มาตัวงวดหนึ่งเด้อคุณแม่เคยบอกเจ็ดกับสี่มาตัว เอาตัวไหนเอาเจ็ดเลขออกเจ็ดสามงวด เจ็ดสามเป้ง
งวดนั้นมันมามันมาสี่กับมาสี่กับแปดเนาะมันก็มาบนมาล่าง
สี่กับสี่กับแปด
เออมันก็มา แปดสี่ เก้าสี่เดี๋ยวนะ
โอ้แปดกับสี่ออกเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออเข้าบนเข้าล่าง
เออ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 เข้านำกันก็ได้เนาะเข้าล่าง
เออมันก็นานๆกันมา
เข้าเก้าสี่กับแปดสี่เออแม่น
นานๆกันมานำกัน
เออ
งวดนั้นก็มาสามกับหกมันก็มา สามแปดแล้วก็สามเก้าเนี่ยเนาะวันนั้นน่ะเก้าสามใช่ไหม มันมานำกันน่ะ
สามแปดกับสามเก้า เออแมนแมน
เออ มันมานำกัน
มานำกันได้เนาะ
แม่น
อืม
ถ้าที่มาคนละโต๊ะกันนะนะ บางอย่างมันก็มาตัวเดียวนี่มาบนมาล่าง
เออเออตัวเดียวนี้มาบนมาล่างได้
เออ
วันนี้แปดกับสอง คุณแม่มักตัวใดครับ
มักงวดนี้มักเหมือนถึงสองนะงวดแรกนี่มักหนึ่งนั่นเอง
เอองวดนี้แยกบอก
เอองวดนี้แยกบอกว่า
สี่แยกหนึ่งก็บอกเออสี่แยกสองก็บอกแยกแปดก็บอกเนาะ
จะที่กันนี่
เอา ผู้เยี่ยมหลุดลงความเบาเด้อครับเด้อ กคุณแม่เล็กเพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่นี่ละนาเพิ่นนี่แหละครับ กับฝากให้ เอฟ ซี นะครับ อ่ามาอุดหนุนแม่เล็กได้เด้อครับเด้อเพราะว่าแผงแม่เล็กนี่เคยถึงรางวัลที่หนึ่งออกออก
สองเที่ยแล้ว
ออกสองงวดแล้วเนาะ
แม่น
เออ
บ้านหมูมุ่นเที่ยหนึ่ง
มี เอ่อไทยบ้านมุมมน
อืมแล้วก็บ้านดงโต้งเที่ยหนึ่ง
เออ บ้านมุมมนกับดงต้องนะครับ ได้หลายปีแล้วละ นะครับ ไปผู้ละใบแล้วสันเพิ่นว่าก็มาซื้ออยู่นี่ละ นะครับ อ้าวผู้ใดสิ เป็นเจ้าของรางวัลที่หนึ่งกับไม่หยิบได้ครับ บ่ผิดหวังแต่ว่าสำหรับเลขวิ่งแม่เล็กบ่แพงก็บอกทุกคนแหละครับ
บ่แพงผู้ใดหามก็บอก
อืม ผู้ใดถามเพิ่นก็บอกปั๊บ
เออบ่ว่าแพง
นะครับ
บ่แม่นเงินทองเงิน
ที่มาที่ไปนี่มาจากไสคุณแม่
มาจากอาจารย์
มาจากอาจารย์อืม
เป็นที่มีอาจารย์คนคนบ่อยู่สูงอยู่หยังคนผู้ยงไปเรื่อยๆ
เออถือว่าเป็นอาจารย์นิรนามเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าแม่
เวลาไปเอาเลขอย่างนี้เขาก็ที่นัดกันอยู่พุ่นเวลาถวายก็ซื้อน้ำซื้อกาแฟถวาย
โอ
อันนี้คนก็ที่มารับเอาอยู่หั่นของจะ
้ มีมีมีคนพากันไปเอาน้ำเพิ่นเป็นคณะเป็นบ่แม่
บ่
หรือ
มีมีอัน หยัง อิหยังวะ เพิ่นเอิ้นหยัง
สังกะลี
ผู้ติดเออผู้ติดตามเราน่ะ
แล้วผู้ติดตาม ผู้ประถากทายกเพิ่น
เออพอกระหายกเรา
พอมากระทายกเพิ่นเป็นผู้ติดตามเพิ่น
อืม
เอาน้ำเอายังไปถวาย
เออ
เอาปลาอาหารแล้วเนาะจังหัน
แม่น เราที่บ่อยู่วัดอยู่ใดเพิ่นสิไปเฮ็ดข่อยเด้
เพิ่นอยู่ในป่าในเขามันบ่
แม่น
โอ้ เส
แต่ก่อนแท้เพิ่นสิจับคู่ให้เด้อ
เออเออ
จับคู่ให้เรามันบ่เข้ามันเข้าแต่ตัวเดียวตัวเดียวนะ
โอ้
เพิ่นจับได้นะ สองกับแปดก็ได้
สองกับแปดนะครับเด้อ
แล้วนี่มาหกกับหนึ่ง